เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เอารถแห่ ขึ้นรถกระบะนะครับ พี่ครับ เขาจะทำไง เขาจะมีสลิงครับสลิงดึง ปาล์มอิเล็กโทรนนะครับ มือบอดขนตางอน วิธีการเอารถแห่ ขึ้นรถกระบะนะฮะเขาจะมีวินนะครับดึงข้างบน ที่จริงไม่ต้องมีคนช่วยเข็นก็ได้นะ ไม่มีทีมงานครับ ปาล์มอิเล็กโทรนนะครับ โคราช อ่า ใช้วินดึงนะครับวินอยู่ข้างบน บนหัวรถนะครับ ดูเขาจะเอาขึ้นยังไง อ่ารอวินมันดูดดูดสลิงเข้าไปนะครับอ่าตึงแล้ว อ่าเป็นลิงไฟฟ้านะครับนี่ คนกดอยู่ตรงนี้ขึ้นแล้ว ไม่ต้องมีคนเข็นนะครับ รถก็จะค่อยๆโหลดลงเรื่อยๆ สะดวกสบายครับ ใครสนใจ งานบุญงานบวชงานแต่งนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับปาล์มอิเล็กโทรน ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ไล่โชคผาแดงปีโตเรียมพ่อใหญ่บุญโฮมครับ ผู้สนับสนุนนะครับ นี่ ดูครับ คนไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ งานบุญงานบวชงานแห่นะฮะติดต่อได้เลย จะเป็นไฟบ้านหรือไฟปั่นจาก รถแห่ก็ได้นะครับ ขึ้นให้ดูขึ้นให้ดู มาดูขั้นตอนเขาจะทำยังไงนะ ปาล์มอิเล็กโทรนนะครับ ผมบอกว่าบอกว่าไม่ถ่ายไว้เนี่ย ขอลำหน้าหน้าก่อนเนี่ย อ่าเดี๋ยวเขาก็จะ รัดท้ายนะครับ แล้วก็จะเก็บ รางที่รถ รถแห่ขึ้นนะครับ ก็ใช้ระบบไฟในรถเลยนะครับ ระบบไฟที่ปั่นจากตัวรถ โอเคนะครับเขาเก็บไง อ่าอันนี้ทีมงานก็ มือคีย์บอร์ดครับคุณปาล์มนะครับเจ้าของวง แค่นี้แล้วกันนะครับ
ขับรถละ